ส่วนส่วนใหญ่วันตรุษจีน คนจีนมักจะนิยมไหว้เจ้าที่โดยใช้กระดาษไหว้นะครับ ก็จะมีเทียงเถาจี้เงินตราสวรรค์เช่นเดิม แล้วก็จะมีกิ่งเตี๋ย กุ้ยหนังฮู เทียนธูป คอสีกิ้ว กิมหญิงเต้า ปีนี้เป็นปีขานนะครับ ส่วนใหญ่คนนิยมใช้หมูจุดรับปีขาน เพราะว่าขานกับหมูเสริมกันครับต่อไปจะเป็นการไหว้บรรพบุรุษนะครับ การไหว้บรรพบุรุษเราก็จะประกอบด้วยเสื้อผ้า เงินทอง ทองแท่ง รองเท้า กระดาษไหว้ที่สำคัญก็มีตัวกิม อวงแซจี้หรือใบเบิกทาง กิมจั่ว เราจะมีเทียนในการประกอบไหว้เจ้าไหว้ไหว้บรรพบุรุษด้วยนะครับ แล้วก็ธูปอันนี้คือชุดประดับสำหรับบรรพบุรุษ ส่วนใหญ่การไหว้บรรพบุรุษ เราจะไหว้มากกว่านี้ก็ได้ โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มในวันเชงเม้ง